บาทแรกจ้ะ ยกขึ้นเทียเดียวเลยเป็นหยัง
นั่นนั่นออกทางโน้น
นี่ล่ะ
นั่นน่ะ
นี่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 
นั่นน่ะ
ฝาที่สองครับพี่น้องรุ่นกันเบิ่งกันสิหมานบ่หมานสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยสิได้ปลาคอใหญ่บ่สิได้ปลาไหลใหญ่บ่พี่น้อง
ปลาถือนี่เอา
แม่ม ปลาสลิด สองพัน
มึงดีดู
กับข้าวสอบหนึ่งให้แล้ว เอามา
แนวเดียวแต่ตัว
เอาถอยไปทาง
ตัวใหญ่ๆ
ที่เด็ดใส่ได้พี่น้อง
ที่เด็ดที่เด็ดนี่
ไปว่าแล้วไปว่าแล้ว อีพ่ออีแม่เอ้ย
เฮ้ย
สวัสดีครับพี่น้อง หมองเก้าหรอ
แล้วไว้แท้
เจ้าเฮ็ดให้สิขึ้นได้ไว้ยังมาพากันเดี๋ยวเบิ่งอยู่นี่
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ อันบักขามป้อมเด้นี่
สวัสดีครับผมน้องไผ่ครับ
ค่ะของไผเป็นบ่าวเหรอ
พี่น้องบักขามป้อมเด้นี่ แหง
เบิ่งให้ลาวแหน่
แหงบ่มีหน่วย
เบิ่งอยู่ บ่ทันได้เป็นหน่วยจ้าสวัสดีจ้าแม่น้องออมสินจ้าพี่น้อง
ขามป้อมคือกันบ่
บ่ขามป้อม
อืม
ขามขวดเดียว
สวัสดีครับเป็นรุ่นอิสานบ้านดงน้อยครับ มือที่สองครับมือนี้ มือนี้เอาผดางมาพร้อมว่าสิมายก เมื่อวานมือนั้นก็ยังหูบสีคือๆอยู่สิเด้ มื้อนี้เลยเอา ผดางใหญ่มาลองเบิ่ง
ลุ้นกันว่าจักมือจังสิแล้ว
ขาด
นี่พี่น้องแล้วมาซอยผู้
ขาด หญ้าตู้เด้อพี่น้องกับแม่
ผู้ผู้
มื้อนี้อ
น้องไอ้
มักปลาไหล
สมไปประชุมจ้ะ
ไปประชุม
อืม
สิมาทันบ่บูว่าคันมาเร็ว
เราคือสิเฮอยู่ทางพุ่นล่ะเ
อืม
คันมาเร็วก็สิอัน
ฮบ่ได้ไป
ก็บ่มาคือเก่า
มาพะนะ
ติ
<laughs> แล้วเร็วสิมา
เอาลุ้นน้ำกันลุ้นน้ำกันสิได้ต้มได้อ้อมได้แก้วว่ามื้อนี้
แล้วเร็วสิมา
ข่อยว่าสิได้ไปประชุมคือกันที่วัยรุ่น
ไปประชุมหยังล่ะ
<laughs> เอาศาสตร์มาประชุมศาสตร์มา
ประชุมศาสตร์ติ
แต่เย็นดีไปเห็นศาสตร์มา
เนี่ย มาไหม
บาทแรกจ้ะ
นี่คือ
ยกขึ้นเทียเดียวเลยเป็นหยังเฮา
เป็นได บอกแล้ว
เอาอยู่วะ
เอาลงมาอีก
บาทแรกสิหมานบ่หมานมาเบิ่งเด้อพี่น้อง บอกลาถือนี่ไว้นำแน่ลูก
เดี๋ยวจะน้อยเอาก่อนเบิ่งกัน
ก่อน
มา
หาพี่น้อง
คอยทยอยขึ้นไปเรื่อยๆ
ขาดผู้ละอัน
ผู้นั้นดึงผู้นี้ดึงก็คอยเบิดไปที่
นั่นแน่นี่แน่พี่น้อง
ลุ้นน้ำกันพี่น้อง มื้อนั้นมันบ่ได้เอามานำมันลืมก็เลยบ่ได้กลับไปเอา พอดิต้มดิเจียวอยู่ดอก
หมูไหม้ก็ได้
มันนี่สิขวดซอย เห็นเด้อ เอา
โอ้ยคือขึ้นหลายแต่ยา เดี๋ยวให้รับปาดก่อน
เดี๋ยวเด้อปุ้ย เอาที่เนี่ย
โอ้ยถึงกระดัง
ปาดเลย
ปาดไปไกลแท้
ไปบอกเราจะปวดใจ
มาแล้วพ่อนะพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
เยอะมาก
ฮะ ปลาไหล
อสม
ไอ้คิดดึงตัวนั้นไว้เลยไอ้คิดพูดทนทางเขา
บ่
วันอสมมา
บ่ นั่นเด่นออกซะเนาะ
เดี๋ยวล่ะ
นั่นน่ะ
นี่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 
โอ้เนี่ยเนี่ยห้ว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 ย
นั่นน่ะ นั่นน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พี่น้อง
พูด
โอ้
เดี๋ยวคอยจำไว้ดอกปู
รับแล้ว
พี่น้อง มันนอนถ่ายอยู่นี่
ปวดหัวกูอยู่
อิหยัง
เอา
นั่นเด็ด
เป็นหมื่นเด้
แต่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 ข่อย
ถ้าเขาขึ้นมาทั้งสี่
เดี๋ยวจะให้พี่น้องเขาเบิ่ง
นอนเลียดเลดเป็ดอยู่
บึ้ย
ยิ้มใส่กล้องเสยพุ่นแล้ว
ยิ้มเฉยๆ
พี่น้อง
เดี๋ยว
พี่น้องเห็นบ่
เห็นแล้วตัวหนึ่ง
อืม
เห็นแล้วติพี่น้องเห็นบ่นี่
นี่คือในจับจูดังกว่านั้น
เห็นอยู่ที่เนาะ
อยู่ดังไฟไฟย่านมึงนี่
<laughs>
อันไม่ยี่ตู้เอ้ยแม่วันที่นกกล้องไปใกล้ๆกับปลาไหลคนเราเสะเดือดอยู่สิว่า ผู้หญิงนึงเว้ยกูยังไม่ยอมปีไปหรอกสิว่าอยู่หรอ
เป็นตาแสบซะเนาะติโตกำลังดี
กำลังห้ามปิ่งห้ามออม
เสียงนี่เสียงเศร้าเลยพี่น้อง
เฮ้ย
ล่ะ
สวัสดีจ้าพี่น้อง กฐินน้อยขอฝากปลาร้าบองแบบสุกพ่อน้อยซอยเดิมแหน่เด้อจ้า ปลาร้านัวๆ สมุนไพรเน้นๆ สูตรดั้งเดิมอีสานบ้านเรา บ่ใส่สารกันบูดร้อยเปอร์เซ็นต์ เฮ็ดสดใหม่ให้มื้อต่อมื้อจ้า การันตีความแซ่บความนัวจากทีมงานอิสานบ้านดงน้อยจ้า
ปลาแดกบองพ่อน้อยซอยเดิมแซ่บอีหลีพี่น้องฝากแหน่เด้อจ้า
สนใจสั่งซื้อสินค้า แอดไลน์ แอทพ่อน้อยหนึ่งสองสาม มีแอทนำหน้านำเด้อจ้า
เกี่ยว
เดี๋ยวเกี่ยว
ถึงนั้นถือเกี้ยว จึ๊บอ๋ออ่อนสุดท้ายแล้ว เบือบ
อืม
เอาละที่นี่
ตัวเลยบึ๊บ
เขาเขาเขาต้องไล่มาทางพี่หลายๆเพราะว่าส่วนทางนี้ผาดังไม่ใครดีฮะ
เศร้าคุณยังน้อยบ่ เศร้าคุณยังน้อยบ่
คือดีขึ้นกันเหรอ
เศร้าคุณยังน้อย
เดี๋ยวต้อมก่อน
กินน้ำจักบาทก่อน
ต้อมก่อน
ตอนขึ้น
พูดน่ะ
หอมหอม
หลายโตอยู่
ลุกมาลุกมา
เรียบเดี๋ยวเดี๋ยวให้เหียดน้ำจังไง
เออไปเอง
เอามันได้อยืดดอก
แม่
เอาจุกจอยกัน
แหงไฟดึง อึบคอยอึบเดี๋ยวผมมาเรื่อยๆ อึบ เดี๋ยวเหียน้ำนี่มาก่อน คมลงคมลงคมน้ำไม่ออก เอาหนึ่งสองสาม
อืบ
ฝาดังขึ้นลันเจ็ดเจ็ดไปหนึ่ง
เอา
เดี๋ยวได้เดี๋ยวได้
หนึ่งสองสาม ใส่แล้วมีจูก็เอาบ่ขาดหรอก หนึ่งสองสาม
แม่นแล้วเหยียบจนมันไว้เนาะ
เออ
มันสิมาจังได
อึบ
เอา
อึบ
เอา
อีกกี่น้อยวะ
นี่ละ
อีกน้อยแล้ว
เอาขันแถม
น้อยนึง
เอาบ่
ทางมา
กี่ต้มเต็มเต็มมือปลาไหลกองอ่างยาก
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อสิไปเอาถังไม้ให้
มาดุนน้ำกันนี่ห้อง
ถังนั่นสิใส่หอย
ได้ปลาไหลล่ะ
เปิดเลยไป
โอ
เปิ้ดไปกล้อง
มันยัง
ปลาสลิด
เปิดแล้ว
ทีวีทางพี่ ปลาถือนี่เอา
แม่ม
เอา
ปลาสลิด
เว้ย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
มันเมี่ยมแห้ง
นั่นแม่ปลาไหล
เฮ้ย
น่ะ
เนี่ยว่าน้องไฟด้วยนี่
โอ้ โอ้นี่เอ้าตื่นปลา
เดี๋ยวถ้าเอาทั้งพุ่นทั้งพุ่น
นี่นี่นี่ ปลาสลิด
ถังนั่นให้ใส่หอย
โอ้โหพี่น้อง
คืออยู่
ได้ลาปลาไหล
เอา
อยู่หน้าปลาสลิดนั่นค่ะ
นี่หน้าปลา
เอา
อืม
วันเนี้ย
อืมปลาสลิดไงพี่น้อง
เนี่ย
มันยังนี่
เอาเฮ้ย
เฮ้ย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 โอ้โหที่เด็ดที่เด็ด
เฮ้ย
ที่เด็ดที่เด็ด
ไปได้พี่น้อง
ที่เด็ดที่เด็ดนี่นี่
ไปว่าแล้วไปว่าแล้ว อีพ่ออีแม่เลย
เฮ้ย
เอามานี่
เอาโลดแม่
เห็นแล้ว
อืมพอสองมาโอ้มาดอกมันนี่
โอสมโมมา
หัวโปแท้
เอาอืมอืม
ไปเอาปลาสลิด
อืม
โอ้
ไง
อืมอืม
ที่นี่ไหม
อืม
ระวังป้องขาดด้วยล่ะ
อืม อืม
รวยลงพุ่น
อื
นี่ไหม
ม
นี่ค่ะพี่น้อง
อยากจะบอกคือกันละงานนี่
คนเอา ปุ๊บปั๊บลงไป
เต็มคูพื้นเลือ
เพียปลาสลิดอ่ะ พี่แม่น้องไผ่พี่แม่บางไงแม่ละห้าแสน
เฮ้ย
อือหือบ่นะนี่เดี๋ยวดีๆ
เออ ครับปวดปวดโล
แป้งโหลดเบาปุ๋ย
โอ้
แพงสิ
บ่เอา
บ่เอาคนนั้นแล้ววะ เอา ฟังสองพัน
มึงดีดู
กับเขาสอบหนึ่งให้แล้ว เอามานี่
แนวเดียวแต่ตัว
เอาบักหอยไปตั้งเลยหมด
นี
ตัวให่ญ่ๆงามๆอ๋อ
ฮะ มานี่ โอ้บับลงไปมีอีกวะ ปลาไหลมีอีกวะปลาไหล
จังหวะอ๋อปลาไหลคือกี่ไรแต่
เอา
คือว่างามอย่างนี้
สู่มาว่านกับว่าไรเนาะ
มันท่านจะถือพุ่นมันอยู่แจพุ่น
หางหางอีหยังนี่
หาสลิด
โอ้นี่เด้
เฮ้ยนั่นดิ
นี่เด้นี่เด้
นี่ดิ
นี่เด้ตัวนั้นเราไป
เอาไหมเอาไหม โอ้
โอ้พี่เด้พี่เด้โอ
โอ้โอ้
เพียน้
ย
โอ
ปลาปลา
เอา
้
สลิดพี่น้องเอ้ย
เพื่อนอ่ะ เพื่อนอ่ะปลาไหลพุ่น
ปลาไหลกะทิ
มุดลางพุ่นไหลมุดลาง
ไปยังพี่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 ปลาไหลไง
ปลาไหล นี
ปลาไหลไง่
โอ้
เอา นี่อลังการงานสร้างพี่น้องไว้คุ้มค่ามวยคุ้มค่าละ
นี่ เห็นเบิ่งน้ำแน่นี่
นะลงไป
อ๋อ
เอ้
ยาแล้วยานปลาไหลพี่น้อง
ย เอาตายปะ คือเป็นสีนั่น
สลิด มันดิ้นตมแล้ว
เจ้
บ่ตาย
มันก็เป็นสั่น
ฮะ
บ่เป็นหยังดอก
มันเหลืองโอ้นี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้โห มีอีกแล้วมีอีกแล้ว
ปลาไหลไหม
เฮ้ยแต่เมาหาพันธุ์บ่ได้หลายปานนี้พี่น้องเอ้ย
ไม่หยังคันปาด
ใช่ละเพี้ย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  แม
อืม่
ปลาเข็ง
แสนนี่
คุณ อืม
สามแสนกว่า
เอา ลงไปเอา
เอา เอาแม่แม่นไฟ
ไปเลย
ทำไมไป
ไปปลาสลิด่
นี เอา
แน่นอนดี
ตัวเก่าสิออกว่าแม่น
เออตัวกล้องดี
เอา มันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้
เป็นไงเด้อ
ตัวอีเลย
เอานี่วะ
นี่จะตัวหน่อยมัน นี่เด้นี่เด้
นี่เด้ นี่เด้
วิ่งวิ่งเฮาอัน
นี่เด้ นี่เด้
เดี๋ยว ผู้แถวสุดปล่อยมามันจังโอ้บ่ได้
เสร็จละ
นี่เด้
นี่เด้
มันเสียกันเกี่ยว
เดี๋ยว
เอาเป็นยัง
ประเดี๋ยวก็พ่อต้มตัวห้อง
แมน
ผู้ว่าสิต้ม
อืม
เอาอีกอยู่
ส่วน
เอา
พูน พูน
นี่
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
วิ่งเข้ามาบ่เหรอ
บ่เด้อบัดนี้
วิ่งบ่ได้มา ก่อนนะพี่น้อง
สิได้หยังปิดหั่น
พี่น้องเอ้ยคน
ลาเขาก็ได้ดอกของไฟ
นี่ว่าปลาไหล
ปลาไหลโดดออกไปสิห้อง
ว่าอยู่ตัวเฮียนนี่ติ
เฮ้ยเลงนี่ติ
นี่นั่น
เด็ด
โอ้นี่เดี๋ยวยังอยู่ตัว
ตัวหนึ่ง
นั่นเด้
นี้ไหม
นั่นตัวหนึ่ง
เอาไหมเอาไหม
เห็นอยู่ได้มั้งหั่น
เดี๋ยวเศร้าถิ่มไปน้ำเร็ว
ตีแหลดอยู่ โอ้ยว่าแต่ชิงโชค
นี่เด้นั่น
นั่น
นั่นนั่นนั่นเออพวกน่ะ
ทำเล่นมัน
เอา
เหรียญเฮียนหน่อย
ลงไปพี่น้องเอ้ย หมูบะเบ็บเอ้ย ว่าน่ะ ปลาคอตัวใหญ่ปลาเค็งแมงงามๆปลาสลิดตัวเปเป
เป่งเป่ง
หืม คุ้มค่าคุ้มราคาพี่น้องเอ้ย
เอาไปเข็งน้ำแน่น่ะตัวนึง
เอา
เห็นว่า
เอ้ย คือว่าไล่ไปเรื่อยๆจุเกียก็สิบ่คักปานหยังติ
แย่คนละไล่มันไป
แม่นอยู่ คอยเป็นคอยไป
ไปไป
ทีมงานผู้ใส่หน่อยก็ผู้ยิ่งทีไรพี่น้องเอ้ยคอยเป็นคอยไป
อืม
เป็นหยังพี่น้อง
แม่น
อ่า
ถึงเขาสิไม่ยิ่งเขาก็สู้สู้
เพิ่น
อืม ขอกำลังใจไฟมันยิ่งนี่เด้อเตี้ย
ขอกำลังใจในเด้อจ้ะ
เฮ้มากเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวมูผู้ใส่เนี่ยพ่อเป็นพ่อเป็นเพื่อนย้อนจะว่าเนี่ย
อันใดทาง
หางยังอ่ะ
เอา
หางหยัง
ปนี้ก็มีมาตรหางเนี่ย
เอ้ยมันอยู่ในนี่ละหัว
ตัวห่วยมันก็ง่ายแต่บ่ได้คั่วยากตัว
หัวเสียไปใส่
ปุ่มปุ่มปุ่มพี่น้องรอบแรก
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยแฟนคลับสุหมองสุว่าครับฝาดแรกฝาดแรกครับพี่น้องนี่
บาทเดียว
รอบแรกเอา
เพิ่นน่ะ
รุ่นฝาสอง
ฮะกินน้ำกินทายกันพี่น้องยังสิลงอีก
ฟังเฮี้ยงฟังยก ยกบ่ยกคู่กัน
แม่ง
ฝาดสองกำลังลงเด้อพี่น้อง ฝนก็กำลังมืดมา
แต่กับว่าตกคือเก่า
มาโลดตกโลด
แต่กับว่าตกคือเก่าวันนี้
มืดมามืดได้ก็บ่ตก เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง
จังเป็น
พู้นน่ะ ขี้ฟ้า
เอาหลุดน้ำกันบาทสอง มันบ่มัน เบิ่งกันเงี้ยวๆมึง หนึ่ง ฝนตกทีนึง
เออเพิ่นเรียน
หนึ่ง
พุ่นน่ะโอ้สองขั้นพี่น้อง
ใช่ล่ะ
สองลำพุ่น
บอกไปทางหน้าเฮานี่เปียง
พุ่นเพิ่นมาปล่อยอีหยังบุ มาปล่อยฝนมาปล่อยหยังพี่น้อง ว่างหันหยังก็ปู
โอ้ยสับถือหัวปลาคอดังกกมันว่ามันนั่น
กกมาหนึ่งเนาะ ว่ามันถึกไหม
ควันไหม กกตัวที่บึ้มเลยพี่น้องเอ้ย
ออกไปว่างหัน
บอกว่าอยู่ในนี้ละ
บ่บ่นี่นี่ล่ะ
ตี
แม่นแม่นเพิ่นมาปล่อยฝน
โอ้ ว่ามันสับถือควันไหมไหม
ลักล่มแล้วพุ่น
เป็นเหตุฝนเทียม ไปทางหน้าเนี่ยเด้อมันคือบินเฮี้ยงกันจังซั่นคือบ่เปลี่ยนกันไป
รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันเฮา ผู้บ่าวกับผู้สาวต้นไปน้ำกัน
<laughs> คือบ่แยกกันไป
เฮ็ดเพิ่นเทียมให้ได้เพิ่นอันหิวคุคือไปเรื่องหันสาดลงเจ็บ
สอนลงเทเล็กเทน้อยเหรอ
จักแล้ว อ่ะ ก็ว่าไปแหละพี่น้อง
โอ้ รุ่นน้ำกันรุ่นน้ำกันบ่ดิ สับดังกึกหลดไว้ว่ามันสับถือค้อนไหม
ฝาดสองใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้สิได้รุ่นปลาคอใหญ่แล้ว
มีบ่มีรุ่นน้ำกันเลย
นี่บ่บ่
ดังโกกกยังบ่
ยังอยู่ในนี่ล่ะ
นี่เราไปพี่น้อง
อะไร ไหลมนขา หมดแล้วเด้อพี่น้องไป
พี่น้อง
ไป
เอาดึงมาบัดนี้
ลงใจกัน มีตะขอไหม
อ๋อดึงส่วนนั้นเลยเด้อดึงส่วนนั้นบางเนี่ยมันส่วนขาดนี่
มีตะขอบักลามีตะขอ
ปล่อยเลยเบา
มีตะขอขึ้นไปไว้นะลูก
ขออ๋อนี่จะขอขึ้นไป เดี๋ยวแกเสียขึ้นนี่นี่กัน ไล่ส่วนนั้นให้มันได้เด้อ ไล่ส่วนนั้นขึ้นมาคุยเดี๋ยวคิด
เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว
ข้างมาเยอะบ่
ท่านแล้วคือ
แกเสียกัน
หน่วยมันเป็นหนักแต่
เดี๋ยวตัวนี้ก่อน
มากี่จมบ่ ล้างปลา อืม อืมบัวบ่นึง ข้างล่าง อืมอืมไปเบาลงไปจมก่อน
จมกวนวะ
อืมมันยังล่ะ
พี่แม่น้องไผ่ครับพี่เออ แย่งกันไปม่วงผมจะว่าอยู่ โอ้เบิร์
หมวไปด้วยบ่รอจี
ตายอยู่พี่แล้วมากองไปม่วงเลย เอา
เอ๊บ หนึ่งสองสาม เยอะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม อีกบ่เฮาอีกบ่รอเนาะมาเดินพี่ละ
อีกอีกอีก เปิดให้มองแกล้งๆผมยัง
มามาเดี๋ยวล้างมาก่อน
ฮะ
ไปว่าดึง ลาไม่ดึงลูก
เอานี่เพียงวัยรุ่น
ไปกัน
มันบ่แจ้งนี่เนาะ
เออรุ่นกันได้พี่น้องไอ้บ้านนี้
ว่าแม่นเฮียหรอสิตรงนี้
เฮียเฮีย
เอา
ตัวนี้บ่มาหมู
สิเฮียไว้เฮียว่าเถอะ
ตัวนี้มันบ่มา
โอ้พี่น้องเอ้ย
มันบ่มา
ฝาที่สองครับพี่น้องรุ่นกันเบิ่งกันสิมาโนมันสิได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยสิได้ปลาคอไงบ่สิได้ปลาไหลไงบ่พี่น้อง
เดี๋ยว เอา
ฮะ ของใหม่เด้อเล่าของใหม่
โอ้ยพลังขาดจินโซโวยื่นทางล่างไหม
ใส่
พี่ไหมเห็นปะ
ใส่ บ่เป็นหยังดอกของหน่อยๆนึง
โอ้ยบ่เมียน บ่บ่เมียนนี่นี่
เออ
เฮ้ย
ฮึ
เอาเปิดเลยปลายัง
ยังดังออกโลดวัยรุ่น
อะไร
ปลาไหลห้อง
มา
เอาขู่มาเอาขู่มา โอ้พี่น้องเอ้ยสมลาสมมวยบ่เอาคือขอดออดปอดแอดเปียดอยู่ทั่วทีบทั่วแดนแต่
มากูมารุ่นรุ่น ปันสมมีน้อมสิโอ้ปันแต่กอกมีน้อมสิ
ฮึ ฮึอ่ะลุ้นกันพี่น้องมีแต่ขี่กระเหอะบ่เนี่ยโอ้โห
แม่ ม
ปลาไหลตัวแรกแหกมันครับพี่น้องมื้อนี้ มาเด้อแฟนครับ
พี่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 
โอ้โห
เห็นทหารโซโลอยู่นี่เอาคู่มา
เวลาเอาคู่มา
มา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 ดูมาดูพี่น้องปลาช่อนใหญ่ปลาช่อนใหญ่
เวลามา อืม
ไม่
ตัวนี้บ่กกหัว
นี่ละนี่อุ้ยมันกินปลาไหล
หืม
มันกินปลาไหลนั่นน่ะให้ตาหางปลาไหล
ใส่ โอ้ย
นั่นน่ะ
ปลา
ออกมาซะโดยดี
โอ
โอ้้มันกินตะเหืองบุ
เอา
โอ้เอา รุ่นอีกพี่น้องปลาคอตัวบักไง
อะไรเขายังบ่พี่บ่
หัวบาด เนี่ยกกแหไง
มีวะมีวะ เอาเบิ่งเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเบิ่ง
กกหัว
เอาทางเขาขาดตัวส่วนหนึ่ง
ดีๆ
นั่นปลาไหลตัวหนึ่งปุ๋ย
ใส่
สองตัวผุดตัวนั่น
เฮ้ยให้มันสามหัวซี่นั่นน่ะ ที่มันเนี่ย
นี่ไหมนี่ไหม
ใส่
เดี๋ยวละ
ลุดลันลุดลัน
โอ้โหออกมาแล้วพี่น้องออกมาแล้วอื้อหือสัตว์ดงเลยให้ยากีบจับให้แบง
บ่
เอา
โอเค
ปลาสลิดเขาคือบ่พอบัดนี้ดังนี้
ลาอ่อนครั้งนั้นมาของใคร
จักว่า
นั่นตัวหนึ่ง
ใส่
ทางนั้นมันมีน้ำแต่ดีเลยยัน
เอาปลาสลิดบ่ได้เลยฟานนี่พี่น้อง
เนาะ
มันจะโดดออกบ่
เอา
ไปแล้ว ออกแล้ว
เอาจับใส่
เห็นหรอ
เอาไป
สั่นแล้ว
นี่เด็ดตัวหนึ่งเลดเฟียดอยู่นี่เอา
มีแต่หาง เอามีแต่หาง
เอาหัวไปใส่
หัวมันไปในขู่แล้ว
ถือเกี่ยวบ่ฮะ
สิห่วยวันปลาไหลมีแต่หาง รุ่นกันดีพี่น้อง
มันเหลือยังกินวะตี
มีอีกบ่มีอีกบ่
โอ้ยสร้างเป็น
เฮ้ยไปดังแอกรถ
นั่นตัวหนึ่ง
ใส่
จังออกออกแอก
อยู่หันละ
นั่นดีอยู่ข้างล่างพี่รุ่นนี่เด้โอ้โห
นาน เอาละเมีย
เสียงปลาไหลตีห้อง
แมน
แมน
เอามีอีกบ่เมื่อกระคักกันน่ะ
ปลาสลิดบ่มีเนาะรอบ
บ่
ปลาสลิดเบิ่งดีบ่พอเลยนี่
มันตื่นมันต้องเข้าฟาดแรกปลาสลิด นี่
พวกนี้
พี่น้องเอ้ยนี่คือฝาดที่สอง
หมานคือเก่าหมานคือเก่าหมานคือเก่า
เอ้ยพี่น้องเอ้ยมัน
ไปบ่ได้ดอกเอาน้องไผ่เอาไปไว้ห้อง
ปลาคอตัวนี้ปวดห้องโอบเลย
คือคือคือ
พี่คู่หนึ่งพี่น้อง
เอา
ปวดฮะ
เรามีแห้งกันบัดนี้เฮา
มันก็สาหาพันพี่น้องเอ้ย
อืม
จูมสองฝาดครับพี่น้อง
เจ้าโคโลรวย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 
ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกคู่หนึ่ง
มีน้ำดีนี่
นี่เจ้
แม่นใส่น้ำไป
อ่ะใส่ก็ใส่ ผม
เป็นเป็น
ปลาไหลยักตัวเที่ยวนี้พี่รุ่น
เห็นสามตัว ได้สามตัวอยู่
เอา
ตัวมันขึ้นมาก่อน
อืม
สี่ตัวก็มูขึ้นมาก่อน
เอา
เอาหมัน
เอาพี่น้องมานี่เริ่มแล้วพี่น้องชมผลงานเบื้องเรื่อยๆ
เอา
เอาแม่แม่เราไปจับ
ครับบาทนี้
ให้
เท่านั้น
ให้แม่มันกินคัดแยกปลา
เอา
อืม
เบิ้งขัดแยกปลา
พี่น้องเทลงนี่ละ
เอาลองเบิ้งพี่น้องลองเบิ้ง
เทลงพี่บึ้มเลยฮะ
สิได้บ่ได้สิได้หลายซ้ำใดพี่น้องซ้ำมันสาหาพันบ่ เอาลุ้นกันพี่น้อง
เช็คมึงว่าปลาไหลเด็กตัว
ไปแล้วครับตัวแรกแหกมันแม่ห้าแสนตามด้วยแม่หกแสนเจ็ดแสนแม่ พี่น้องเอ้ยบ่อยากพากว่าแม่นดาวพระศุกร์พี่น้องเอ้ย
อยากจะบอกเลยอยากจะบอกเลยงานนี่
พวกน่ะพวกน่ะ ปลาไหลมันตัวใหญ่ครับมันโอลูดอีลีดอยู่โอ้ยปลาไหลที่ไปได้เป็นโลอยู่เด้พี่รุ่น
ปลาไหลเขาได้ตัว หืม
ได้เป็นโลอยู่แท้
โอ้ยได้ตัวได้ทอดปลานี่เนาะ
ปลาชิงแม่แม่
อยู่ว่าหลายเตียบอยู่
คอใหญ่ก็สองตัว
นี่แม่ พวกน่ะ
ปลาสลิดหก
เอาแยกแยกเบิ่งปลาไหลกันนะ
ของปลาปลาปลาสลิดตัวนี้ว่ามันตายหรือมันสีเหลืองๆไหม
เอาใส่ถัง
บัวเราทำไมก็เป็นคนก็เป็นลูกครึ่งคนละมันขาว
โอ้ลูก
สอง
เอานับปลาไหลพี่น้อง
สาม สามมาท่านเขา
เอาสี่ก็พันในเขาอยู่
สาม
เอาพี่น้อง
สี่
เอาตัวนี้ขอโทษขออภัยขั้วพร้อมพี่น้อง
มีด
ที่หอยไปอยู่ไกลแล้วเขาขาพายอีกเลย
ยุงอยู่เตี้ย
อืม
ลูกเด้อเตี้ย
สเตสองสั้น
อืม
เท่าไดแล้วก็
นี่
สี่
สี่
ห้า
สิเตี้ยทำไมเตี้ย
อืมโอ้ย
เอา
ห้า เอาอันนี้
หกหอยนับเล่าเนี้ยแล้วก็ปลาไหลขึ้นมูลละ
เอานี่นี่
เจ็ด
เป็นสองสองตัวเป็นตัวหนึ่งเป็นหก
เป็นเจ็ด
ปุ่นไหลเอาเนี่ยปุ่นไปแล้วข้าตะเว้าอยู่ ปุ่นพี่น้องดีนัวเงาง่าย
เอาสองตัวยังเป็นตัวหนึ่ง
เอา
แปดเท่าไหร่แล้ว
แปดแล้ว
อืม
ตัวนี้เป็นเก้านั่น
อืม
เก้า
เก้า
นั่นเดียวนั่นเดียวเอาอีกนะ
พ่อโตบ่พ่อโตบ่นั่น
เก้าครึ่ง
เก้าเครื่อง
เก้าเก้า ปลาสลิดเดี๋ยวที่นี่เอาปลาสลิดสิพี่
เก้ามันบ่
แม่นเก้านี่
เก้า
เก้าตัว
ปลาสลิดพี่น้อง
อ๋อ
ป้อมปลาคอไง
ปลาคอใหญ่อู้ ใหญ่อีหลี
นี่แท้ๆ
แม่อสมเฮาบ่ได้มา
อืม
เสียใจด้วยไอ้เตี้ย
อืม
เสียใจด้วยโอ้บ่เสียใจดอกมื้ออื่นก็มื้อรุ่นก็สิได้อยู่ไส
นี่เด้ตัวที่สิบแหม
โอ้อันนี้เอาไป
โอ้
เนี่ยปล่อยซะ
ปล่อยอันนี้ไปปล่อย
อ๋อ
เบิ่งปลาคอใหญ่เฮา
นี่มาได้บายปลาคอบายกับบ่ว่าง
อืม ไม่ไหวแล้วว่ะ
เอ้ยก็ปลาคอใหญ่เนาะโดนๆสิพ้อเที่ยหนึง
อืม ใครดอกเพิ่นก็รูปเล่นแตหัวเนาะ เนี่ย
อ่ะหนึ่ง
ตัวที่สองพี่น้อง
เอาใส่น้ำกันเลยเปียงปลาสลิดเฮาจะใส่คุณนี่
ใส่กันดีตัว
แมน
เออปลาสลิดเส้นนี่
อ่า
สองเด้อพี่น้องปลาคอใหญ่
หนึ่งตัว
หนึ่งปลาสลิดสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
แม
แปดกับปลาเข็ง
่มมันสิออกเออมันสิ
ไปจริง
แปด
แปดเก้าเด้อพี่น้องมื้อนี้
ไปลงเอาสายบัวให้ในเด้อบ่าปุ้ย
มันแน่
อืม
รอข่อยอาบน้ำ
ปลาไหลเก้า ปลาสลิดเท่าไหร่
สลิดแปด
แปด
เจ็ด
เจ็ด
ปลาเค็งหนึ่ง
เอากี่
แม่นบ่วะ
แมนแปด
แปด
ปลาเข็งตัวหนึ่ง
อ๋อ
เอ
นับ
แปดแม่
า
ไปบ่น่ะ
ปูเป็นแปดกับปลาเข็งแหมเอาใส่กัน
เจ้
เดี๋ยวเอาโหลดเล่าว่า
เลย
เดี๋ยวปูนับเบิ่งนะมันบ่คัก
น้ำใจ เอา
ห้าหกเจ็ดแม่นแม่นแม่นปลาสลิดเจ็ด
แปด แปดกับปลาเข็งซะ
เจ็ด หนึ่งสาม เก้า
หม
โอ้ยมันู
นั่นแม่ปลานั่นเก้าโอ้สองปลาคอสอง
บ่แมน ปลาคอมันสิหลายตัวโพดร่วมกันกับ
เจ้โอ้ร่วมกัน
เอา
ปลาเข็งกับปลาสลิดร่วมกันซะเป็นแปด
เอาสู้กันอยู่
เออของ
ปลาไหลเก้า
นี่แหละครับไปเฮาเมียติ
เดี๋ยวนับอันที่แรกเลยปลาไหลเก้าปลาคอสอง
เอา
ปลาสลิดกับปลาเข็ง เป็น
เอาแม่น้องไปบ่สู้น้ำเพิ่นติ
บ่
มันคือมิดอิงติ่งแต่พี่น้องเอ้ย
เป็นแปด
เป็นแปด
งง
งง
ที่ว่ามันอยู่พี่น้องที่ว่าที่ว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอยู่
ฮะ
เก้าสอง
เสียได้กินกับจังเบิงเด้อพี่น้อง
แปด
แม่น้องไฟยับอีกนะมันเป็นตาหนาวเถอะเจ้า
แม่นเพราะว่ามื้อนี้มันค่ำแล้วก็สิฟ้าวเมียมื้อนี้ถือเท่าคือฝนที่ตกก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขผู้สุขคนครับสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดจากโรคโควิดสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ
แม่น สวัสดีครั
สวัสดีสวัสดีจ้า
บ
มา คุ้ม
จังเบิ่งกันอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเหลืออยู่ครับเดี๋ยวมาสู่ต่อไปมื้อรุ่นผู้พี่น้องเอ้ย
เก้า
จังสู่กันอีกครับ
เก้าสองแปด
เอาพันได้เลี้ยวอยู่นี่
สองสองแปดทั้งนี้
อีกหลายมืออยู่